สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนั่นเองนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยนะคะ หรือบางเคสอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Main Energy นะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า Main Energy ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ขอ Main Energy หนึ่งใบนะคะ Main Energy ได้เป็นไพ่สี่ดาบค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ เอ่อ หรือคุณอาจจะกำลังนึกถึงคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ได้ เพราะว่าในเมื่อคนทั้งคู่กลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ มันก็จะมีความคิดถึงแต่คุณรู้ค่ะว่าถ้าหากว่าคุณทำอะไรในความสัมพันธ์ คุณกลับไปหรือคุณจะคิดที่จะแก้ไขหรือทำอะไรก็แล้วแต่กับคนคนนี้กับความสัมพันธ์นี้ที่มันจบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายแล้ว ตัวคุณจะต้องกลับไปเจ็บเหมือนเดิม นึกออกปะ? อืม เพราะว่าการที่คุณเดินออกมาค่ะ แล้วคุณพยายามที่จะฮีลใจ พยายามที่จะรักษาแผลใจของตัวเองนะคะ โดยที่ปล่อยให้ความสัมพันธ์นั้นมันจบลง แล้วปล่อยให้มัน เอ่อ เป็นไปตามทางของมัน ต่างคนต่างแยกย้าย แต่ถามว่าตัวคุณ move on ได้ไหม มันรู้สึกว่าตัวคุณน่ะยังต้องการเวลาในการเยียวยาหัวใจกว่าที่ตัวคุณจะลุกขึ้นมาเข้มแข็งได้ และณปัจจุบันณตอนนี้นะคะ คุณก็อาจจะยังรักษาแผลใจอยู่ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะลุกขึ้น move on นะคะ จากคนคนนี้จากความสัมพันธ์นี้ เอ่อ โดยการเขาเรียกว่าขออยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆนะคะ รักษาใจตัวเองก่อน อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใบนี้เป็น energy ของคนที่นิ่ง เงียบ แต่มีสติอยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะหาทางหาหนทางให้ตัวเองเนี่ยลุกขึ้นได้โดยที่เจ็บน้อยที่สุดนะคะ เมื่อถึงเวลาอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาหรือว่ามันยัง มันคุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นแผลใหม่อะค่ะ ซึ่งตัวคุณไม่ได้พร้อมที่จะรับมือกับความเจ็บปวดที่มันมากกว่านี้นะคะ เลยขอนิ่งๆก่อน ขออยู่นิ่งๆก่อน เพราะว่าถึงถ้าเราแบบลุกพรวดพราดขึ้นมา หรือว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ สุดท้ายแล้วมันเหมือนมันเหมือนกับดาบที่คอยทิ่มแทงตัวเอง คือปักลึกเข้าไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ เงียบๆ เจ็บตัวน้อยที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วย เด็กถือดาบค่ะ ไพ่สองดาบนะคะ มีคนเอาแต่ใจนะ อืม มีคนเอาแต่ใจ มีคน ไม่ ไม่รับฟัง ไม่มองเห็น ไม่ปรับตัวนะคะ Empress ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันศุกร์ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยกันเอง หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่ทำให้ตัวคุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน กรณีแรกนะคะ เอ่อ อย่างที่เมย์บอกตั้งแต่แรกว่ามีคนเอาแต่ใจ มีคนยึดถืออีโก้ของตัวเองเป็นหลักนะคะ ใช้อารมณ์นะคะ หงุดหงิดบอกเลิกนะคะ ไม่พอใจบอกเลิกนะคะ เออ มีการประชดประชัน มีการใช้อารมณ์เข้ามานะคะ ตัดสิน อ่า ปัญหาในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงไปนะ อันนี้คือกรณีแรก กรณีที่สองนะคะ อาจจะรับรู้รับทราบเนาะว่า เอ่อ คนที่ดีลอยู่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว มีพันธะภาระผูกพัน เลยเลือกที่จะโอเคงั้นตัดงั้นเดินออกมาเลยนะคะ กรณีที่สามนะคะ มีคนเข้ามา มีคนใหม่ มี new brand เข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา อ่า มันเหมือนกับว่า โอเค ถ้าหากว่าเลือกหรือว่าปล่อยที่จะให้คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ งั้นเราออก งั้นเราเป็นคนออก อะไรประมาณนี้ ก็คือฉันไม่ฟังเหตุผลใดๆทั้งนั้น ในเมื่อไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ งั้น ไม่ต้องเลือก ฉันเลือกให้ตัวเอง ฉันไปเอง อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ สถานการณ์บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สามดาบค่ะ มันรู้สึกว่า เหตุการณ์ต่างๆที่ที่ทำให้คุณและเขาต้องต้องต้องแยกย้ายอะมันรู้สึกว่ามันเพิ่งเกิดอืมเพราะว่า energy หลักก็เป็นไพ่สี่สี่ดาบ นะคะณปัจจุบันนี้ energy ก็ยังเป็นไพ่สามดาบอืมก็ยังมีความเจ็บนะคะยังมีแผลอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า move on แต่อย่างใด แต่มันยังมีแผลยังมีปัญหายังมีความเจ็บปวดทิ่มแทงในใจอยู่นะคะห้าไม้เท้านะคะ ไพ่เก้าดาบค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเอ่อ energy นะคะในเรื่องราวของความรักสถานการณ์ต่างๆในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเอ่อคุณยังคิดถึงความขัดแย้งปัญหา เรื่องราวเก่าๆนะคะที่มันจบลงไปแล้ว บางคนมีการโทษตัวเอง ว่าเป็นเพราะเราอย่างนั้นเป็นเพราะเราอย่างนี้นะคะหรือบางคนนะคะมีคนเข้ามาปลุกปั่นยุแยงในความสัมพันธ์ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทำให้ตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะ move on แหละแต่เหมือนกับว่าแผลในใจมันยังมีมันยังอยู่นะคะแล้วคุณยังไม่ได้พร้อมที่จะ รับรู้ข่าวสารหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นน่ะอืมมันอยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจ แล้วยังมีคนรอบข้างที่ยังถามคุณอยู่ว่าเอ้ยเขาไปไหนเออมันเหมือนกับเจอคุณก็ต้องเจอเขาเจอเขาก็ต้องเจอคุณอะไรประมาณนี้แล้วเหมือนกับคุณเดินออกมาแล้วคุณอยากจะใช้เวลาในการเยียวยาใจตัวเองอยากที่จะลืมเขาแต่ก็ยังมีคนอื่นๆที่เขาไม่ได้รับรู้รับทราบเรื่องราวเข้ามาถามคุณทำให้ตัวคุณเนี่ยเอ่อ ยังต้องรับรู้หรือว่าตอบคำถามนะคะเรื่องราวเหล่านั้นเกี่ยวกับเขาเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยเอ่ออยู่ในช่วงเวลาที่ลำบากใจนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเจ็บปวดหัวใจอยู่พอสมควรก็มันเหมือนกับแผลมันก็ยังโดน ซ้ำเติมอยู่ในจุดๆเดียวเรื่อยๆนะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนรักเก่าของคุณนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุลมก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ สิบถ้วยนะคะบางคนคบกันมานานเนาะ ก็ยังมีความยึดติดผูกติดซึ่งกันและกันนะคะไพ่ Hierophant นะคะแต่มันก็ toxic เหลือเกินนะคะและเป็นไพ่ Judgment นะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคนที่คุณนึกถึงคนคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคุณยังนึกถึงเขาคุณยังคิดถึงเขาคุณยัง move on จากเขาไม่ได้มันมีทั้งเวลาคุณคิดถึงเขาค่ะมีทั้งความ toxic มีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์ปนเป ทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะสับสน อยากคุยไหมอยากคุยอยากเจอไหมอยากเจอ แต่มันก็เหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะยับยั้งจิตใจตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะอยู่บนความเป็นจริงยอมรับ ความสัมพันธ์นี้ว่าเอ้ยมันจบลงไปแล้วเราต้อง move on แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อืมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงคนรักเก่าของคุณเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะไพ่ใบแรกเรื่องไพ่ Strength ค่ะ เขาอยากกลับมาไหมอะเหรอคะ ไพ่หกไม้เท้าไม่รู้สึกว่าตัวเขาก็ยังคิดถึงคุณนะไม่ไม่ใช่ไม่คิดถึงนะคะไพ่ควีนถือดาบแต่ตัวเขาก็ยอมรับค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องจบลงแล้วนะคะไพ่สิบไม้เท้าการที่เขาวนกลับมาหรือการที่เราให้โอกาสซึ่งกันและกันสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันหนักมันเหนื่อยนะคะเขาก็รู้สึกแบบนี้นะคะการการที่ตัดกันและกันไปการที่จบความสัมพันธ์นี้มันอาจจะดีแล้วสำหรับคนทั้งคู่แล้วก็ได้ เออแต่ถามว่าเขาลืมคุณหรือยังเขายังไม่ลืมนะคะเขายังมีความนึกถึงคุณอยู่แต่ทุกครั้งที่เขานึกถึงเขาก็รู้สึกเหนื่อยเขาก็รู้สึกว่า ถ้าหากว่ากลับมาค่ะมันจะมีการควบคุม control เขาก็ไม่ได้ชอบเขาเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ชอบการถูกกักขังนะคะเอ่อไม่ไม่รู้หรอกว่าการที่คุณและเขาคบกันในอดีตที่ผ่านมาอืมเขาอึดอัดใจหรือมีการควบคุม control มีการห้ามนู่นห้ามนี่เอ่อต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้กันหรือเปล่าอะนะคะแต่ทุกครั้งที่เขานึกถึงคุณเขาคิดถึงคุณนะคะเขาก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยการที่ปล่อยกันและกันไปมันอาจจะดีแล้วหรือเปล่าระหว่างคุณกับเขานะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนรักเก่าของคุณเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่เดทค่ะ Justice ค่ะ และเป็นไพ่ The Magician นะคะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ จะได้มีการวนกลับมา แต่การวนกลับมานั้นมันจะเป็นการวนกลับมาเพื่อที่จะ ให้ความยุติธรรมซึ่งกันและกันมอบความยุติธรรมซึ่งกันและกันอะไรต่างๆที่มันติดค้างกันอยู่นะคะจะมีการเคลียร์จะมีการพูดจะมีการสื่อสาร สุดท้ายแล้วก็จะมีการปล่อยกันและกันไป นะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ Tower นะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่สองเหรียญนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในส่วนของไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าหากว่ามันจบไปแล้ว มันถ้ามันพังทลายลงไปแล้วอะค่ะ การที่เราจะเอากลับมาเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ชีวิตคุณยากลำบาก คุณไปต่อได้เลย ถึงแม้ว่ามัน ถึงแม้ว่าการไปต่อการ move on มันจะยากที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ มันจะยากในการลุกขึ้นมา เอ่อ เขาเรียกว่า ใช้แรงพลังกายพลังใจทั้งหมดในการ move on นะคะ แต่ มัน แต่ไพ่บอกว่าคุณทำได้ ขอแค่คุณมีเป้าหมายใหม่นะคะ เป้าหมายใหม่ไม่ใช่คนใหม่แต่อย่างใด แต่เป้าหมายใหม่คือความสุขของตัวเองนะคะ ยึดถือความสุขของตัวเอง มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ว่าเราต้องได้เจอคนที่ดีกว่า เราต้องได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่า เราต้องมีชีวิตความรักที่ดีกว่า นะคะ ดังนั้น คุณทำตัวเองให้ดี คุณมีเป้าหมาย ในความสัมพันธ์ของตัวเองอย่างชัดเจน แล้วพยายามฮึดนะคะ พยายามฮึด แรงกายแรงใจทั้งหมดทำเพื่อตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้วมันจะไม่ยากเกินความพยายาม แต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้มันอาจจะหนัก มันอาจจะเหนื่อยสำหรับคุณ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณทำได้นะคะ ไม่เป็นกำลังใจให้ แล้วคุณจะได้เจอความรักที่เหมาะสมนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ